สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการอัปเดตตัวละคร Keqing ของผมนะครับ จากเดิม ของคลิปที่แล้วที่ผมลงไปในช่องเลื่อนลงมาเยอะๆหน่อยนะครับ มันเป็นคลิปแรกสุดของเกม Genshin เลย คือตอนนั้นเนี่ยผมใส่ Thunder Soother เอ้ย Thundering Fury เนาะก็คือเซตนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดให้ดูก่อนเนาะคือมันคือเซตนี้ครับ ผมเอามาลองใช้ดูก่อนนะครับ ว่ามัน work ไหมเพื่อที่มันจะได้ spam skill E ได้บ่อยๆอะเนาะ หลังจากที่ผมทดลองใช้แล้วก็ไม่ work นะครับ ตอนนั้นในคลิปผมก็ได้พูดถึงไว้แล้วแหละว่าผมจะลองเปลี่ยนมาใช้ Thunder Soother แทนนะครับ ซึ่งผลที่ได้ก็คือพอผมเปลี่ยนมาใช้ Thunder Soother แทนเนี่ย damage ผมเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเลยนะครับ ก็คือ 35%เลย ซึ่งมันคุ้มกว่าไปใช้ Thundering Fury เนาะกับการ spam skill E ซึ่งมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ แต่ถามว่ามันดีไหมมันดีครับ ถ้าคุณเล่น Keqing สายแบบสาย burst อะเน้นกด E กด E กด E อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันดีนะ แต่ว่าณตอนเนี้ย ผมว่าแบบเนี้ยดีกว่านะครับ โอเค ก่อนที่ผมจะพูดถึงนะครับ ผมขอพูดถึงคลิปที่ผมเปิดให้ดูไปตอนช่วงต้นเกมก่อนจะเข้าเนื้อหาเนาะ คลิปนั้นเนี่ยเป็นคลิปที่ผมไม่ได้กินอาหารนะครับ มันมี buff จากแค่เบนเน็ตแล้วก็ลดพลังป้องกันธาตุสายฟ้าของเวนตี้นะครับ มันเลยทำให้ damage ต่อฮิตมันเป็น 14,000 กับ 12,000 ก็คือประมาณ 26,000 ต่อการ charge attack 1ครั้งเนาะ26,000กว่าๆประมาณนี้แหละ คือ มันสามารถแรงกว่านี้ได้นะ ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นสายกายภาพนะครับ โอเค แล้วการที่ผมได้ทำการ research แล้วก็มีการลองเล่น ID ของเพื่อนที่บิวเป็นสายกายภาพแล้ว แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงนะครับ ที่บิวเป็นสาย burst ก็คือสลับมาแค่กด E กด Q ลำดับการใช้เนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ให้ดูแล้วกันเดี๋ยวผมพูดไปด้วยเลยแล้วกันนะครับสำหรับสาย burst เนี่ย ต่อให้คุณไม่ใช่สาย burst คุณเป็นสายสายฟ้าแบบที่ผมเล่นเนี่ยนะ คุณก็ควรจะทำแบบนี้ครับ มาถึงคือคุณกด skill E โดย aim สูงนะครับ หลังจากนั้นคุณกด skill Q นะครับ แล้วคุณก็ plunge attack ลงมา เอ้ย แล้วคุณก็กด E อีกทีหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อพุ่งไปหาดาบคุณ แล้วก็กด plunge attack ลงมา แล้วก็ค่อยเริ่ม charge attack ครับ เหตุผลที่คุณจะต้องทำแบบนี้คือการที่คุณกด E ครั้งแรกสูงๆเนี่ยเพื่อที่เตรียมตัวที่คุณจะขึ้นไปฟันข้างบนและ plunge attack ลงมานะครับ แล้วก็ทำให้ monster ติดสถานะไฟฟ้าด้วยเพื่อที่ฮิตแรกของ skill ultimate เราเนี่ยมันจะได้ damage โบนัส 35%เลยนะครับ เพราะฮิตที่เบาที่สุดคือฮิตปามีดครั้งแรกครับ แล้วก็นั้นคุณก็พุ่งไปนะครับ แล้วคุณก็ทิ่มลงมาแล้วคุณก็โจมตีปกติไป ซึ่งอันนี้มันจะเป็นการโจมตีแบบ burst ที่สุดเท่าที่ Keqing จะทำได้เนาะ โดยการ burst แบบนี้เนี่ย มันจะมีอีกเซตหนึ่งนะครับ ที่ควรจะใส่กับการ burst แบบนี้มากกว่า เพราะว่ามันใช้ได้ทุกสถานการณ์มากกว่าเนาะ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของการใส่เซต ระหว่าง 2 เซตนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะไม่พูดถึงการใส่เซต physical เลยเนาะ เพราะว่าผมได้แค่ลองของเพื่อนนะครับ โดยที่ผมยังไม่ได้ลองด้วยตัวเอง แบบว่าลองของตัวเองแล้วก็เปลี่ยนอาวุธสลับแบบเปลี่ยนอาวุธมาลองนะครับ ฉะนั้นผมจะพูดถึงสายสายฟ้าอย่างเดียวเนาะ เพราะประสบการณ์ผมเยอะกว่า สายสายฟ้าเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 เซตให้เลือกเล่นครับ 1 คือคุณใส่Noblesse Set 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็อีก 2 ชิ้นก็คือ Thundering Fury ครับ เพื่อให้คุณได้ 15% Electro Bonus แล้วก็ให้ได้ 20% Ultimate Bonus ครับ โดยมันก็จะเป็น 35% Damage สำหรับ ulti นะครับ แล้วก็การโจมตีอื่นๆจะบวกแค่ 15% ครับ ข้อดีคือมันไปได้ทุกที่ครับ แล้วก็มันบวกหมดไม่พึ่งสถานการณ์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยครับ แต่ข้อเสียก็คือ ถ้าเทียบกับเซตนี้แล้วเนี่ย Thunder Soother เนาะ ถ้าคุณทำเงื่อนไขของ Thunder Soother ได้เนี่ย Thunder Soother จะแรงกว่าครับ เพราะว่ามัน 35% ทั้ง ulti ทั้ง skill E แล้วก็การโจมตีธรรมดาครับ มันก็เลยแรงกว่า ส่วนข้อเสียของ Thunder Soother คือเงื่อนไขคือ monster ต้องติดสถานะไฟฟ้าอยู่ครับ ประเด็นก็คือ monster บางตัวมันติดไฟฟ้าไม่ได้ครับ ก็คือ slime ไฟอย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่ได้ใช้น้ำไปกดใส่มันรัวๆครับ สถานะไฟมันยังอยู่ที่ตัวนะ ต่อให้คุณจะใช้สายฟ้าฟันกี่ทีก็ตาม slime น้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย มันจะติดสถานะพวกนี้อยู่ตลอดเวลาเลยครับ ซึ่ง มันโคตรเป็นปัญหาเลย เพราะว่าพอมันติดสถานะพวกนั้นอยู่เนี่ย คุณไม่สามารถให้ monster ติดไฟฟ้าได้ครับ damage bonus 35%แป๊บนึงนะครับ 35% ของคุณเนี่ย มันจะหายไปเลยครับ <laughs> เพราะ monster มันติดสถานะไฟฟ้าไม่ได้ไง ซึ่งมันไม่โอเคเลย ไม่โอเคสุดๆนะครับ เวลาไปเจอ monster พวกนั้น และคุณจะเจอปัญหานี้ได้อย่างหนักหน่วงใน Abyss ชั้น 12 ครับ slime น้ำแข็งทั้งนั้น เรา ฟันแค่เกาะมันให้แตกด้วยไฟฟ้าก็ยากแล้วต้องเอาไฟมาเคาะนะครับ แถม monster ติดไฟฟ้าไม่ได้ damage คุณหายอื้อเลยนะครับ ฉะนั้นนะครับ บทเรียนจากผมเองนะครับ ผมว่าคุณใส่ Noblesse 2ชิ้น แล้วก็ไปใส่ Thundering Fury 2 ชิ้นเถอะ มันใช้งานง่ายกว่าครับ แต่ถ้าคุณยังอยากจะเล่นแบบผมอยู่เนี่ย มันจะมีความ OP เพิ่มเข้าไปอีกอย่างหนึ่งคือ คุณอยากเปลี่ยนมาเล่นดาบที่เป็น ไม่ใช่ดาบสิ คุณอยากเปลี่ยนมาเล่นสายกายภาพเมื่อไหร่เนี่ย คุณเล่นได้เลยนะครับ ผมไม่รีวิวสายกายภาพนะ ผมแค่พูดให้ฟังเฉยๆคุณแค่เปลี่ยนแก้วคุณเป็น physical ครับ แล้วเดิมเนี่ยคุณกด E 2 ทีใช่ไหม เพื่อปามีดแล้วก็พุ่งไป คราวนี้คุณกด E ทีเดียวแล้วคุณก็ charge attack ได้เลยครับ กด E ปุ๊บมันติดไฟฟ้าเลยครับ และ charge attack ก็เป็น damage ไฟฟ้า แต่ damage การโจมตีของคุณเนี่ยจะไม่ถูกเปลี่ยนครับ จะยังคงเป็นการโจมตีกายภาพเหมือนเดิมครับ ซึ่ง monster ก็ติดสายฟ้าคุณก็ตีแรงขึ้น 35% เหมือนเดิมนะครับ โอเค artifact ผมมีเท่านี้เนาะ ต่อไปดูที่เรื่องอาวุธครับ อาวุธเนี่ย อาวุธที่ basic พื้นฐานใช้ได้แล้วง่ายที่สุดนะครับ คือ Black Sword กับ Black Cliff Sword นะครับ Black Cliff เนี่ย Substat จะเป็น Crit Damage ครับ Black Sword Substat จะเป็น Crit Rate ครับ Black Sword เนี่ยจะให้ Base Attack ที่สูงมากๆนะครับ แล้วก็จะทำให้การโจมตีแบบ normal กับ Charge Attack คุณแรงขึ้น 20%เหมาะกับการจะเอามาเล่นเป็น DPS เพื่อ Charge Attack นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Physical หรือเป็น Electro ก็ตามนะครับ แล้วก็มี heal เพิ่มมาอีกนิดหน่อยก็ 60% ของ Attack ทุก 5 วิ มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกแต่มันก็ช่วยได้ แต่มันไม่ใช่ดาบที่แรงที่สุดครับ ถ้าคุณจะเล่นสายผมสาย Thunder Shooter แบบผมเนี่ย มันจะมีดาบที่แรงกว่านี้ครับ ซึ่งนั่นก็คือ Lion's Roar Refinement Rank 5 ครับ ต่อให้ Refinement Rank 1 มันก็แรงกว่าแล้วครับ เหตุผลง่ายๆคือ ไอ combo burst ที่ผมแปะคลิปให้ดูไป ตอนที่ผมพูดถึงนะ การทำ combo อะ Black Sword เนี่ย มันบวกให้คุณแค่เฉพาะการโจมตีธรรมดาครับ แต่ Q กับ E ไม่บวกให้คุณเลยครับ แต่ดาบเล่มนี้บวกหมดครับ โดยเงื่อนไขเหมือนกับ Thunder Shooter เลยครับ คือ monster ต้องติดไฟฟ้าหรือไฟ ซึ่ง เอาจริงนั่นก็เป็นปัญหา แต่สายกายภาพก็ยังใส่อันนี้ได้เหมือนกันนะ ก็ combo เหมือนการทำ damage ก็เหมือนกับที่ผมบอกนั่นแหละ พอคุณ refinement มันขึ้นไปเนี่ย คุณจะได้ 4%ทุกๆการ refine นะครับ ขึ้นคุณ refine ได้อีก 4 รอบเนาะ หมายความว่าคุณก็ได้ 16%ก็เป็น 36%ซึ่งแม่งเยอะมาก นะครับ แล้วก็ค่า attack คุณจะสูงขึ้นด้วยครับ เพราะว่ามันให้ attack เปอร์เซ็นต์คุณ แต่ crit rate คุณหายไปเยอะมากนะ ที่เลเวล20 เนี่ย crit rate 27.6%ซึ่งคุณต้องไปหาจาก substat มาครับ ฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำนะครับ คุณควรจะ มีส่วนหัวที่เป็น crit damage ครับใน artifact เนาะ แล้วทำยังไงก็ได้ให้ substat ของคุณรวมกันแล้วเนี่ย คุณมี crit rate ที่ 60 ครับ อันนี้คือ DPS สูงสุดนะ พอคุณมี crit rate ที่ 60 เนี่ย พอคุณกด ulti นะครับ คุณจะได้ crit rate เพิ่มมาอีก 15%เป็น 75%ไม่จำเป็นต้องสูงกว่านี้ครับ เพราะเกมนี้มี cap ของ crit rate ครับ cap คือ ตัวเลขเนี่ยมันอาจจะขึ้นให้คุณ 100%แต่ว่าเกมไม่อนุญาตให้คุณมีโอกาสติด crit 100%ได้ครับ มันจะมี cap เช่น ผมจำไม่ได้นะ cap มันน่าจะอยู่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ คือคุณไม่สามารถทำให้ crit rate คุณสูงกว่านั้นได้ ต่อให้ตัวเลขคุณขึ้นสูงกว่านั้น คุณก็ได้แค่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ 100%ครับ ฉะนั้นผมแนะนำถ้าคุณทำได้ 60 แล้วอะ คุณเปลี่ยนไปใช้แบ็คไอตัว ไอดักไอนี่ได้เลย ผมลืมชื่อดาบ โทษทีชื่อมันเยอะ Lion's Roar ได้เลยนะครับ ไอ60 ที่ผมพูดถึงคือต้องไม่รวมจาก Black Sword นะ แล้วคุณเปลี่ยนมาใช้ Lion's Roar ได้เลยครับ ใน End Game แบบ artifact โคตรโหด โคตรพ่อ โคตรแม่ OP Option ถ้าคุณทำได้ Lion's Roar แรงกว่าครับ แต่อย่าลืมนะ ถ้าคุณเล่นแบบนี้downside คือคุณเจอ slime คุณยกมือไหว้อย่างเดียวเลยครับ คุณ ไม่มี damage bonus เลยหายไปอันเนี้ย34แล้วกับไอเซตอีก35 69%แล้ว เนาะ แต่มันคือการทำอะไรที่แรงที่สุดแล้วของ Keqing ครับแพ้แค่ slime แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ คุณต้องตัดสินใจแล้วคุณมีทางเลือก2ทางนะ1คือคุณใส่ Lion's Roar เพื่อแรงที่สุดในช่วง End Game กับ Thunder Soother ครับหรือ2คือ คุณก็ใส่ Black Sword เหมือนเดิมก็ได้หรือไปใส่ Black Cliff Sword ก็ได้เพื่อเอา Crit Damage อะไรเงี้ยแล้วแต่คุณเลยนะครับ แล้วตัว Artifact เนี่ยคุณเปลี่ยนไปใส่เป็น Noblesse 2 ชิ้นกับ Thundering Fury 2 ชิ้นเพื่อเอา Electro 15% กับเอา Damage Ulti แรงขึ้น 20% นะครับ ส่วนเรื่องการคำนวณ Attack แบบละเอียดเนี่ย ผมแปะไว้ให้แล้วกัน ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับคุณก็ไปดูที่คลิปนั้นได้นะครับละเอียดแบบละเอียดยิบเลยอะยังไงก็ลองดูแล้วกันครับ Keqing ถ้าคุณอยากเล่นเป็น DPS หลักจริงๆผมแนะนำนะสายกายภาพมันแรงกว่านะครับมันแรงกว่าจริงๆยังไงมันก็แรงกว่า แต่สายสายฟ้าเนี่ยมันสามารถตีมันเป็นกลุ่มได้ดีกว่าแล้วก็สามารถ burst damage เป็นก้อนแบบเป็นก้อนๆได้ดีกว่าสายกายภาพนะครับ ส่วนเรื่อง Constellation กับ Talent นั่นนี่นู่นโน่นเนี่ยมันมีอยู่ในคลิปเก่าที่ผมลงไว้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยเหมือนกันแล้วกันขึ้นภาพมานิดนึง คุณก็ไปดูในคลิปนั้นเอาแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ยังไม่รู้เป็นคลิปอะไรนะเดี๋ยวรอดูเอาแล้วกัน